สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน Basic Input Output ที่เชื่อมเข้าสู่ พี แอล ซี Siemens เอส เซเว่น หนึ่งพันสองร้อย นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะมาต้องรู้จักกับ Basic Wiring ก่อนนะครับผม ก็จะมี สอง แบบหลักๆนะครับ ก็คือการต่อแบบ sink และการต่อแบบ source นะครับผม การต่อแบบ sink ก็คือเราจะใช้ไฟศูนย์นะครับ เข้าไปที่พอร์ต Common นะครับ แล้วเราจะรับสัญญาณเป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผม ส่วนการต่อแบบซอสนะครับผม เราจะใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้าพอร์ต Common นะครับ และรับสัญญาณ ศูนย์ โวลต์นะครับผม ภาพนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการต่อแบบซอสนะครับผม เป็นการรับไฟสัญญาณ ศูนย์ โวลต์นะครับ โดยการใช้ไฟสัญญาณ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้าไปที่พอร์ต Common ครับผม อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตของ Digital Input นะครับผม ส่วน เอ ไอ ก็จะเป็นพอร์ตของ Analog Input นะครับ ส่วน เอ คิว จะเป็นพอร์ตของ Analog Output นะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นพอร์ตของ Digital Output นะครับ ก่อนที่เราจะรับสัญญาณได้นะครับ เราต้องรู้ว่าพอร์ตพอร์ตนั้นนะมี address อะไรนะครับ แล้วแล้วรับสัญญาณเป็นค่าอะไรนะครับผม เราก็จะทำการกดดับเบิลคลิกนะครับ จากนั้นให้ไปที่ General นะครับ เลื่อนลงมานะครับผม ก็จะเจอเจ้าตัว Digital Input กับ Digital Output แล้วก็ Analog Input กับ Analog Output ครับ พอเราคลิกสามเหลี่ยมลงมานะครับผม ก็จะเจอเป็น Channel นะครับ ในส่วนของเจ้าตัว ซี พี ยู ตัวนี้ก็จะมีอยู่ Analog Input อยู่ สอง Channel นะครับผม พอเราคลิกมาที่ Channel ศูนย์นะครับ เราก็จะเจอ Channel Address นะครับ ก็คือเวลาเราจะไปเขียนโปรแกรมนะครับผม เราก็ต้องใช้เจ้าตัว Address ของพอร์ตนี้ไปนะครับ ก็จะมีบอกว่ารับสัญญาณแบบไหน ก็จะมีแบบ Voltage แล้วก็แบบ Current นะครับผม เดี๋ยวผมจะโชว์นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันสามารถเปลี่ยนได้ แต่ในส่วนของตัวเจ้า Built-in ตัวเนี้ยมันล็อกไว้นะครับ Voltage Range นะครับ ก็คือรับสัญญาณแบบ ศูนย์ถึงสิบ โวลต์นะครับผม Smoothing ก็คือความเสถียรในการรับค่านะครับผม โดยผมจะปรับเป็น Weak นะครับ เพราะว่าผมระบบผมไม่ค่อยได้มีอะไรรบกวนครับผมต่อมานะครับ ผมจะทำการเพิ่มโมดูลนะครับ ก็ทำการคลิกไปที่ Catalog นะครับ อยู่ตรงขวามือนะครับผม จากนั้นเข้าคลิกไปที่ เอ ไอ เอ คิว นะครับ ผมจะทำการเพิ่มโมดูลของ เอ ไอ เอ คิว นะครับผม เพื่อโชว์ฟังก์ชันการเปลี่ยนเอ่อสัญญาณนะครับ อ่า เราก็จะสามารถดูข้อมูลได้เหมือนเจ้าตัว ซี พี ยู เลยครับ ทำแบบเดียวกันเลย กดเข้าที่ Property นะครับ แล้วก็ไปที่ General แล้วก็คลิกที่ เอ ไอ เอ คิว นะครับ ก็จะมี Channel ลงมาบอกครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสร้าง tag เพื่อรับสัญญาณ Digital Input กับ Digital Output นะครับผม เราทำการเข้าไปที่ พี แอล ซี Tag นะครับ จากนั้นให้คลิกไปที่ Add New Tag Table นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับ จากนั้นให้เราทำการใส่ address ในพอร์ตที่เราต่อเข้ารับสัญญาณจากอุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่นะครับ ของผมก็จะใส่เป็น Digital Input กับ Digital Output แล้วครับ แล้วก็มี Analog Input แล้วก็ Analog Output นะครับผม เราสามารถเปลี่ยนชื่อเพื่อการเราสลับกันได้นะครับ ผมว่าอุปกรณ์ไหนเป็นอุปกรณ์ไหนนะครับ ให้เราทำการคลิกขวานะครับ จากนั้นคลิกที่ Rename นะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ชื่อที่อุปกรณ์ของที่เราต่อได้เลยครับ พอเราสร้าง tag ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะต้องไปสร้าง Watch and Force Table นะครับ เพื่อดูว่าที่เรารับสัญญาณมาเข้ามาถึงไหมนะครับผม ให้เราทำการคลิกไปที่ Watch and Force Table นะครับ จากนั้นกดที่ Add New Watch Table นะครับผม แล้วก็ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราใส่ address ที่เราจะดูนะครับว่าเราต้องการ monitoring ของ address ไหนบ้างนะครับ พอเราสร้าง Watch Table เสร็จนะครับ ให้เราทำการคลิกที่เจ้าตัว พี แอล ซี ตัวนี้ครับผม จากนั้นกด compile และดาวน์โหลดครับ อ่า ก็จะมาขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราทำการกด stop all นะครับผม จากนั้นกด finish นะครับผม แล้วก็กด finish ครับ จากนั้นถ้าเรารับสัญญาณเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ให้เราไปที่ Watch and Force Table นะครับ ไปที่ Watch Table นะครับผม จากนั้นให้ทำการกดเจ้าแว่นตาที่มีสามเหลี่ยมตัวสีเขียวนะครับ ก็จะสามารถ monitoring ค่าได้นะครับ ต่อมาผมก็จะพูดถึง Analog Input Output นะครับผม การรับค่าสัญญาณ Analog Input และ Output นะครับจำเป็นต้องเขียนฟังก์ชันครับผมให้ไปที่ Program Block นะครับ จากนั้นกด Add New Block นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ สี่บล็อกนี้ต่างกันอย่างไรนะครับผม เจ้าตัว Main โอ บี นะครับ เป็นบล็อกหลักที่ใช้ในการจัดโครงสร้างและทำงานโปรแกรมนะครับผม เป็น main โปรแกรมที่เรียกใช้งาน Program Block อื่นๆนะครับ เจ้าตัว function block นะครับ ตัวต่อมานะครับ เป็นบล็อกที่สามารถใช้งานซ้ำได้ และมีความสามารถในการเก็บข้อมูลตัวเองโดยใช้ Instance Data Block นะครับผม ในส่วนของตัวฟังก์ชันนะครับ เป็นบล็อกที่สามารถใช้งานซ้ำได้เหมือนกัน แต่ไม่เก็บข้อมูลสถานะนะครับผม และเป็นบล็อกสุดท้ายนะครับ ก็คือเจ้า Data Block นะครับ เป็นบล็อกที่ใช้สำหรับเก็บข้อมูลนะครับผม ในส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับ เราจะใช้เจ้าตัวฟังก์ชันนะครับ กดไปที่โอเคนะครับผม ต่อมานะครับผม เราก็จะไปเรียกฟังก์ชันที่เราใช้รับค่า analog input กับ analog output นะครับ ให้เราไปที่สามเหลี่ยมมุมขวานะครับ จากนั้นคลิกที่ basic instruction นะครับผม แล้วก็ให้เลือกไปที่ conversion operation นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันที่เราจะใช้นะครับ ก็ได้แก่ norm x และ scale x นะครับ เพราะว่าเจ้าตัว analog input เป็นสัญญาณที่มีความหลากหลายนะครับผม เราจึงต้อง normalize มันก่อนนะครับ เพื่อให้มันอยู่ในช่วงระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ เพื่อความง่ายในการนำไปใช้ต่อนะครับ ส่วนเจ้าตัว scale x นะครับ จะเป็นตัวที่แปลงให้อยู่ในสเกลที่เราอยากให้เป็นนะครับ ก็ทำการดับเบิลคลิกของเจ้าตัว norm x กับ scale x ลงมาได้เลยครับ พอเรา add ฟังก์ชันเสร็จนะครับ ให้เราทำการไปที่ add new block นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ data block ครับ และกดโอเค ก็จะอยู่ในหน้าตาแบบนี้ครับผม ให้เรา create data storage for normalization value ไว้นะครับ เพื่อเก็บข้อมูลตอนเราแปลงค่าเสร็จนะครับ อ่าผมก็จะสร้างเจ้าตัว norm signal นะครับ ก็คือหลังจากถูกแปลงนะครับผม อ่า ก็จะ data type ของ norm signal นะครับ ก็จะเป็น real นะครับ เพราะว่าเป็นเลขระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง และมีจุดทศนิยมครับผม แล้วผมก็จะสร้างอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้แก่ตัว value to show out นะครับ โดยผมจะใช้ data type เป็น int นะครับผม ต่อมาให้เราทำการใส่ค่าต่างๆ เข้าสู่ network ของเรานะครับผม โดยการที่ minimum ของเจ้าตัว norm x นะครับเท่ากับ ศูนย์ maximum ก็คือ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปด ครับผม เป็นค่า standard ของ Siemens นะครับผม ในส่วนของ value นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว address ที่ผมไว้สายใส่เจ้าตัวโมดูลนะครับผม ให้เราทำการปรับหน่วยนะครับให้เป็น int นะครับผม จากนั้นให้เราแปลงเป็นค่า real นะครับผม ก็คือค่า norm signal นะครับศูนย์ถึงหนึ่งครับผม พอเราได้ค่า norm เสร็จใช่ไหมครับ จากนั้นให้เราแปลงเป็นสเกลแล้วครับ ในในส่วนของผมจะให้สเกลอยู่ที่ศูนย์ถึงสิบนะครับ หรือว่าถ้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ เป็นศูนย์ถึงหนึ่งร้อย สี่ถึงยี่สิบก็ได้ครับผม จากนั้นให้ผมจะโชว์เป็น data in นะครับ จะสังเกตได้ว่าเจ้าตัว data ที่เราเรียกมาใช้งานนะครับ มันไม่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าไม่มี address อยู่บนหัวเลยนะครับผมมันไม่มี address คล้ายๆแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องไปที่ data box ครับ จากนั้นให้คลิกไปที่ property นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ให้เลือกไปที่ attribute นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า optimize block access ยังติ๊กถูกอยู่นะครับ ให้เราทำการติ๊กออกไปนะครับผม จากนั้นกดโอเคครับ อ่า มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ มีเครื่องหมาย question mark ครับ ให้เราทำการกด compile ทีหนึ่งนะครับ อ่า มันก็จะเป็น address ของตัวนั้นๆนะครับ ก็สามารถนำไปใช้งานได้แล้วครับ จากนั้นให้เราทำการ move function ที่เราสร้างมาเข้าสู่ main โอ บี ครับ เพื่อทำให้โปรแกรมอ่านนะครับ อ่า ก็จะหน้าตาแบบนี้ครับ จากนั้นผมจะทำการ compile download เข้าเจ้าตัว ซี พี ยู นะครับผม ให้เราคลิกไปที่ compile นะครับ จากนั้นคลิกที่ดาวน์โหลดครับ ก็จะขึ้นมาให้เรากดหน้าตาแบบนี้นะครับผมให้เราทำการกดโอเคเรื่อยๆนะครับ อ่า ทีนี้มันก็จะให้ search หาเจ้าตัว ซี พี ยู นะครับ แล้วผมจะทำการกด start search นะครับ ก็จะมีขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ กดดาวน์โหลดครับ จากนั้นกด consider as task นะครับผม แล้วก็กดโหลดครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับผม เจ้าตัว start module นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น start module ครับผม จากนั้นกด finish นะครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่ในช่วงของการ monitoring ครับผม ให้เราทำการคลิกไปที่ block function ที่เราจะ monitoring นะครับ จากนั้นกด go online ครับผม แล้วก็คลิกไปที่ monitoring นะครับ เจ้าตัวแว่นตาที่มีสามเหลี่ยมนะครับ โดยขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการซิมนะครับผม ในส่วนของเจ้าตัว input นะครับ ไม่สามารถซิมได้นะครับผม ผมจึงสร้าง address ใหม่ที่ใช้เก็บข้อมูลนะครับ เอ็ม ดี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผม ในการซิมแทนนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการซิมนะครับผม อ่า ผมจะทำการเปลี่ยน address ตรงนี้นะครับ เพราะว่าในการ simulation นะครับ input จะไม่สามารถ force ค่าได้นะครับผม ผมจึงเปลี่ยนเป็น เอ่อ แท็กใหม่นะครับ เป็น memory word นะครับผม ก็จะสามารถ force ค่าได้นะครับ อ่า นี่นะครับก็จะเป็นในหน้าตาของค่าที่เราได้ออกมานะครับ อยู่ในระหว่างช่วง ศูนย์ถึงสิบ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ analog input นะครับ อ่า ก็ force ออกเป็นค่าสัญญาณ ศูนย์ถึง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปด ครับ ต่อไปเราก็จะทำการสร้างโปรแกรมไปด้วยพร้อมกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของตัวโปรแกรมแล้วนะครับผม เราจะไปทำการ create new project กันนะครับ อ่า ผมจะตั้งว่าโปรเจกต์เจ็ดนะครับผม ทำการ create ครับ ไปที่ open the project ดูครับ อ่า แล้วก็มาเริ่ม add new device กันเลยนะครับ อย่างแรก อ่า ผมใช้เป็นตัวเจ้าตัว ซี พี ยู นะครับ เดี๋ยวผมจะกดตรง unspecify นะครับ เพื่อที่จะดึงโมดูลทุกตัวมาด้วยนะครับ อ่าทำการกด detect ครับ start search ครับผม อ่า พอเราเจอแล้วก็กด detect ได้เลยครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว ซี พี ยู แล้วก็เจ้าตัวโมดูลของผมทั้งหมดครับ อ่า ก็จะมี protection เด้งมานะครับสำหรับเราใช้ในการเรียนการสอนนะครับ จึงไม่จำเป็นต้องใส่รหัสนะครับผม ก็ติ๊กออกครับ จากนั้นกด next ครับ ติ๊กออกนะครับ แล้วกด next เปลี่ยนเป็น full access นะครับ จากนั้นกด finish ครับผม อ่า เราจะเริ่มกันที่การรับสัญญาณดิจิตอลนะครับ เราจะไปที่เจ้าตัว property ของ ซี พี ยู นะครับ เพื่อดู address นะครับ อ่าทำการลากขึ้นมาครับผม ไปที่ property ครับ เลื่อนตรง general ลงมาครับผม อ่า ก็จะเจอเจ้าตัว ดี ไอ ดี คิว เอ ไอ เอ คิว นะครับ ทำการกดติ๊กลงมาครับ Digital Input ก็จะเห็นได้ว่า Channel ทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด สิบสี่ ตัวครับ แต่ผมจะพาไปดู address นะครับผม คลิกไปที่ Channel ใด Channel หนึ่งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า Channel address เป็น ไอ ศูนย์จุดศูนย์ นะครับผม อ่า อันนี้จะเป็นส่วนของ Digital Input นะครับ ไปกันต่อที่ Digital Output ครับผม อ่า Channel address ก็จะเป็นตัว Q นำหน้านะครับผม อ่า Q ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง นะครับ ไปดูในส่วนของ Analog กันนะครับ อ่า ในในส่วนของเจ้าตัว ซี พี ยู built-in ก็จะมี Channel อย่างละสอง Channel นะครับ ในส่วนของ Analog นะครับ นี่ก็จะเป็น address ของเจ้าตัว Analog นะครับ อ่า ไอ ดับเบิลยู หกสิบสี่ นะครับ รับสัญญาณแบบ voltage นะครับ voltage range ก็อยู่ที่ ศูนย์ถึงสิบ นะครับ Smoothing ผมก็จะปรับเป็น weak นะครับผม พอเรารู้ address นะครับ เราจะไปทำการสร้าง พี แอล ซี tag นะครับผม ไปที่ add new tag table นะครับ อ่า คลิกไปที่ tag table เลยครับผม จากนั้นเราจะทำการใส่ address นะครับ ที่เรารับมานะครับผม ผมจะใส่เป็น digital input ก่อนนะครับ พิมพ์ว่า i ศูนย์จุดศูนย์ โปรแกรมก็จะ gen ให้เราเลยนะครับ ผมก็จะลากลงมานะครับผม อ่า นี่ครับ แอปก็จะ gen ให้นะครับผม ผมก็จะใส่เจ้าตัว Digital Output นะครับผม ว่าเป็นตัว Q นะครับ ผมผมใช้ Channel เดียวนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับ เพื่อทำให้เราไม่สับสนครับว่าแท็กไหนเป็นอันไหนนะครับ โดยเจ้าตัวแรกจะเป็น emergency นะครับของระบบผมนะครับผม อ่าผมก็จะทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะไปทำการ compile download นะครับ ให้เราไปคลิกที่ พี แอล ซี หนึ่งครับ กด compile ครับผม อ่ากดดาวน์โหลดครับ ไปที่ Start Search ครับ จากนั้นให้เลือก พี แอล ซี หนึ่งครับ แล้วทำการกดโหลดลงครับ เปลี่ยนจาก no action เป็น stop all นะครับผมทำการดาวน์โหลดครับ จากนั้นกด finish ครับผม กดที่ go online ครับ อ่า จากนั้นนะครับเราจะไปทำการคลิกที่ Watch and Force Table นะครับ เพื่อดู monitoring ค่าเรานะครับ add new watch table ครับผม แล้วก็ใส่ address ที่เราจะ monitoring นะครับ ผมจะใส่เป็น digital input นะครับผม จากนั้นทำการกดที่ monitoring นะครับ monitor monitor all นะครับ อ่า เราก็จะเห็นนะครับว่าเจ้าตัว emergency นี่รับสัญญาณมานะครับ อ่า โหมด manual นะครับ ก็ stop all นะครับ ทีนี้ผมจะทำการกดแต่ละปุ่มโชว์นะครับผม ผมก็จะทำการกด Sonoff นะครับ สัญญาณก็จะขึ้นเป็น true นะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ จากนั้นผมจะทำการกด start ครับผม อ่า นี่ครับ สัญญาณก็จะขึ้นเป็น true นี้ครับ ผมก็จะกด stop ครับ อืม กดทิปครับผม อ่า นี่ครับ ทิปก็จะตัดหมดทุกอย่างเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็น Analog ครับผม เราจะคลิก go offline ก่อนนะครับ จากนั้นเสร็จเราจะไปที่ device configuration นะครับ เพื่อไปดู address นะครับ ในส่วนของ Analog นะครับ ผมจะสอนทั้ง Analog Input และ Output นะครับ โดยการสั่งเอ่อ Control Valve ด้วย Analog นะครับ แล้วก็รับสัญญาณ Flow Flow Transmitter เป็นสัญญาณ Analog นะครับ ดับเบิลคลิกที่โมดูล Analog แล้วผมไปดู address ในแต่ละตัวที่ผมได้ wiring เข้าเจ้าตัวโมดูลนะครับ ผม wiring input เข้า channel ศูนย์ แล้วก็ analog output เข้า channel ศูนย์นะครับ อ่า โดยสัญญาณของ analog ทั้งคู่ผมจะเป็น สี่ current สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับผม อ่า address ของเจ้าตัว input ก็จะเป็น ไอ ดับเบิลยู เก้าสิบหก นะครับ แล้วเจ้าตัวโมดูลนี้มีความหลากหลายนะครับ สามารถปรับ เอ่อ type ของกระแสได้ครับ ปรับเป็น current นะครับ แล้วปรับ range เป็น สี่ ยี่สิบ นะครับผม ในส่วนของ analog output ก็เหมือนกันครับ ปรับเป็น current นะครับ สี่ ยี่สิบ ครับผม จากนั้นเราจะไปทำการสร้าง data block ครับ เพื่อเก็บค่าข้อมูลที่เรา normalize แล้วก็ scale ออกมานะครับผม ผมจะสร้าง data ของ norm นะครับ signal ศูนย์ หนึ่ง เปลี่ยนเป็น input input ครับ โดย data type ของ norm ก็จะเป็น real นะครับผม เพราะว่าเป็นเลขจาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง นะครับ ครับ ผมจะสร้างของเจ้าตัว norm ของ output นะครับ ต่อไปผมจะสร้าง value input นะครับผม เพื่อเซฟค่าของ input ไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว force นะครับผม จะเป็น force output ครับ เป็นค่าที่เราใช้ force ตัว output ของ analog นะครับผม ตัว value output จะเป็น real หรือ int ก็ได้นะครับ real ก็คือมีจุดทศนิยมนะครับผม ส่วนเจ้าตัว int จะไม่มีจุดทศนิยมนะครับ พอเราสร้าง data ที่เอาไว้เก็บข้อมูลเสร็จนะครับ เราจะไปกันที่ add new block นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ฟังก์ชันครับ จากนั้นคลิกไปที่เจ้าสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับผม expand ออกมานะครับ ไปที่ basic instruction นะครับผม จากนั้นเราก็หาคำว่า conversion operation นะครับผม เราจะใช้ฟังก์ชัน norm x และ scale x ครับผม ทำการดับเบิลคลิกหรือว่าลากลงมาอีกก็ได้นะครับ คลิกปิดไปครับผม โดยส่ง network หนึ่งผมจะสร้างเป็น input นะครับ analog input network สองผมจะเป็น analog output นะครับ อ่า คือเราจะใช้ norm scale ทั้งสอง ทั้งการรับและการส่งสัญญาณเลยนะครับ ผมทำการ copy วางนะครับ อ่า เรามาเริ่มกันที่ input ก่อนครับผม โดยค่า minimum และ maximum ของเจ้าตัว norm x นะครับผมก็คือ ศูนย์ ถึง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปด นะครับ ส่วนเจ้าตัว value นะครับ ก็คือเราจะรับมาจาก channel ศูนย์นะครับผม ก็จะเป็น address ไอ ดับเบิลยู เก้าสิบหก นะครับ อ่า นี่นะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น int นะครับ เพื่อให้ค่าตรงกับหน่วยมันนะครับ โดยผมจะเปลี่ยนชื่อแท็กเป็น input analog นะครับ ทำการคลิกขวาหนึ่งครั้งครับ จากนั้นไปที่ rename tag ครับ ก็จากนั้นเปลี่ยนชื่อที่ทำให้เราเข้าใจนะครับ ว่าเป็น input value ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยน data type ได้นะครับผม ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวออกจาก norm x นะครับผม ผมก็จะใส่ค่าที่ผมได้สร้างมานะครับ ทำการคลิกตรงนี้นะครับผม จากนั้นเลือกที่ data block หนึ่งครับ อ่า ผมก็จะใช้ตัว norm signal input นะครับ ที่ผมได้สร้างมานะครับ อ่า เราจะเปลี่ยนหน่วยนะครับ เป็น real นะครับผม เพราะว่าหลังจากผ่านฟังก์ชัน norm x แล้ว มันจะเป็นตัวเลขระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ เนื่องจากสัญญาณ analog มีความหลากหลายนะครับ เราจึงต้องทำการ normalize ค่ามันก่อนครับ ให้อยู่ในช่วง ศูนย์ถึงหนึ่ง อ่า จากนั้นเสร็จเราจะไปที่ สเกลนะครับผม เพื่อแปลงไปอยู่ในสเกลที่เราอยากได้นะครับผม โดยเจ้าตัว input ของผมจะเป็นตัว flow นะครับ จะอยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง สอง ครับผม อ่า เจ้าตัว value ที่รับเข้าสเกลนะครับ ก็จะเป็นตัวส่งออก norm x นะครับผมทำการกด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V วางได้เลยครับ อ่า จากนั้นค่าที่ออกไปนะครับ ก็จะเป็นค่าที่ผมสร้างมาไว้เพื่อเก็บเจ้าตัว input นะครับผม อ่า value input นะครับ ประมาณนี้ครับผม ต่อมาจะเป็นในส่วนของ analog output นะครับ หลักการก็จะคล้ายๆกันเลยครับผม โดย analog output นะครับ ผมจะปรับ minimum และ maximum เป็น ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม เจ้าตัว value ที่เราจะ force นะครับ ก็เป็นค่าที่เราสร้างมาจาก data block นะครับ ก็จะเป็น force output นะครับ อ่า ในส่วนของตัว out นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เราสร้างมาใน data block เหมือนกันครับ เป็น norm signal output นะครับ จากนั้นกด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V วางได้เลยครับ ในส่วนของ scale นะครับ เนื่องจากเจ้าตัว Control Valve เราสั่งเป็นแบบ Analog นะครับ ค่า minimum ก็จะอยู่ที่ศูนย์นะครับ ส่วนค่า maximum จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปด ครับผม จากนั้นค่าที่เราส่งออกนะครับ จะเป็น เอ คิว Channel ศูนย์นะครับ หรือ คิว ดับเบิลยู เก้าสิบหก ครับผม ที่เราได้ดูมานะครับ จะทำการ rename tag นะครับ เพื่อให้ไม่สับสนนะครับ นี่นะครับ จะส่งออกเป็นค่า in เพราะว่าอยู่ในช่วงศูนย์ถึง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเจ้าตัวชุดข้อมูลที่เรานำมาใส่ Data Block นะครับ มันไม่มี address ขึ้นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปทำการกด Optimize Asset นะครับผม ให้เราทำการคลิกขวาที่ Data Block นะครับ จากนั้นเลือก Property ครับผม อ่า ไปที่ General นะครับ แล้วก็จะอยู่ที่ Attribute นะครับ ให้เราทำการติ๊ก Optimize Block Asset ออกนะครับ กดโอเคครับผม จากนั้นให้เราทำการกด Compile หนึ่งครั้งนะครับ อ่า ก็จะมี address ขึ้นนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้งานได้แล้วนะครับ พอเราเขียนเจ้าตัวฟังก์ชันเสร็จนะครับ เราไปที่ main โอ บี ครับผม จากนั้นลากตัวฟังก์ชันใส่นะครับ เพราะว่าเวลาเจ้าตัว ซี พี ยู run นะครับ เจ้าตัว ซี พี ยู จะอ่านแค่ main โอ บี นะครับผม พอเราทำการเอามาใส่ใน main โอ บี นะครับ ให้เราทำการ compile และดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดครับ กด go online เลยครับผม อ่า ทีนี้เราจะไปดูค่านะครับ หรือ monitoring นะครับ ไปที่บล็อกที่เราสร้างเลยครับ ต่อมาเราจะทำการกด monitoring นะครับ อ่า กดครับ ตอนนี้ผมทำการเปิดปั๊มเข้าสู่ process แล้วนะครับผม อ่า ก็จะเห็นว่า Analog Input ครับ อ่านค่าได้ตามปกตินะครับผม อยู่ในช่วง ศูนย์ถึงสอง นะครับ มาในส่วนของ Analog Output นะครับ ผม ผมจะทำการ force Control Valve นะครับ ผม force ไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะ force เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า Control Valve ก็จะ force อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ